สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ เอ่อโรบินสันซีคอนนะ มาตามคำแนะนำที่เพื่อนๆแนะนำมานะคะ ก็ตอนนี้คือ นั่งรอคิวอยู่นะกำลังนั่งดูอยู่ว่า
เนี่ยดู
มีตู้ไหน น่าสนใจบ้างเออแต่ว่าดูเขาแบบเขาได้กันหลายคนนะ ปกติว่าจะจับแถวซีซั่นไง ตรงนี้ไม่เคยจับ ที่นี่จับง่ายไหมคะ จับง่ายไหม
จับง่ายไหม
เพราะว่านี่ไม่เคยมาจับตรงนี้ ปกติเล่นแต่ตรงซีซั่น
มันมันก็จับได้ครับ
จับได้ใช่ไหม เออตรงนี้คนเล่นเยอะดีอ่ะ ก็แบบมีคนแนะนำมาไงให้มาจับแถวนี้อะไรเงี้ย อันนี้ได้ยังยังไม่ได้
ไม่ได้วันนี้ไม่ได้เลย
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ น้องเขาบอกว่าจับง่ายอยู่ เอาตู้ไหนดีอ่ะ
เอาคุณ
เอางบคนละหนึ่งร้อยนะคะ ก็ หนึ่งร้อยแล้วจบนะ ใครแพ้ทำอะไร เลี้ยงข้าว อันนี้ไม่เล่นใช่ไหมเดี๋ยวพี่เล่นก่อนอ่ะ
เล่นก่อน ดูพี่ก่อน
เพลงนี้น่าจะคนมั้ง
อันนี้หมุน
อ่า แต่ไม่ต้อง
เคยไปจับเซ็นทรัลบางนาไหมคะ มันรู้สึกว่าตัวคีบมันไม่ มันไม่โอเคอ่ะ
มันตั้งรอบ
ใช่ไหม มันแบบไม่เคยจับตรงนั้นได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันตั้งรอบแล้ว
โอ้
เมื่อก่อนมันไม่ตั้ง
อืม
ครับผม
ถ้าเขาได้ท่านี้นี่
ไอ้เจ้า อ่ะเดี๋ยว ไอ้อะไรอ่ะ
ยังงงๆกับตู้นี้อยู่อ่ะ
งงอะไร
อ่ะ
มันไม่คีบวะ
เฮ้ยมันไม่คีบนะ มันไม่
เอาไป พี่ว่าไม่มีใครได้เลี้ยงหรอก เนี่ยน้องบอกให้ลองตัวหน้าป่องเนี่ย
ตัวไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ
เอ้า
ตัวนี้เหรอตัวนู้น
ตัวนั้นนะตัวที่อยู่หน้ากล่องนะ
จริงเหรอ เอออ่ะอ่ะอ่ะลอง
มันจะเข้าคอ
ระวังขามันเข้าไปในเกี่ยว
แต่ถ้ามันเข้ากล่องคือ
เนี่ยเกี่ยวนี่วะเนี่ย
ไม่ พอดีอ่ะ
มันกระแทกกัน
อ่ะเล่นต่อ
อะไรแต่มันจับยากว่ะ
โอ้ย
อ่า อ่ะดู
ของพี่ต่อยของพี่ต่อยบ้าง เหลือเท่าไหร่ละ
ของคุณเหลือ
วันนี้ไม่น่ามีใครได้แน่ๆเลยเนี่ย
ของคุณเหลือห้าสิบเท่าที่เลย
มามา
ตกมา
เอาตัวที่น้องเขาทำคางไว้
ไม่รู้วิธีจับตัวนี้นะ อ้าว นี่นะ
คนไม่ตัวหน้าป่องออกมา
นี่นี่
นี่เนี่ยท่านี้ก็ได้อะท่าตะแคงนั่นแหละนั่นท่าเนี้ย
อ่า
เหรอ พี่ไม่เคยจับ
ต้องท่าตะแคงเท่านั้น
จับยากอะเลย
แต่มันคีบแรงด้วยได้ไม่ลองไปยี่สิบบาท น่าเก่งใจ
นี่แต่ดีนะมันมันไม่มีนับถอยหลังเลย
อืม
อันนั้นแม่งมีนาทีเดียว
อันนี้มันก็มีเวลา
นี่เหรอ
แต่ว่านานนานกว่า
มั่วละ
จริงว้าว
ได้แล้ว
พี่ต่อยชนะแน่เลยว่ะ
เอ้ยทำไมทำไมทำไมตอนเราไม่ได้บ้าง
ได้จนได้พี่เหลือสี่สิบบาท
อะไร
ของความรู้ให้ช้ำใจ
อะไรเนี่ยน้องของหลานน้อง
อ่ะดิ เหลือสองเหรียญสุดท้ายแล้ว โอ้ไม่ได้ละท่านี้
ถ้าไม่ได้แล้วพลาด
ลุ้นเหมือนพี่ตั้ม
แต่อยากได้ตรงนี้ว่ะ มาตรงนี้ก็ได้
แล้วมันลงกลับที่เดิมอ่ะกวนตีนโคตรอ่ะ
หมดแล้ว ไอ้นี่มันขนมันนุ่ม
แพ้แล้ว
ต้องหนีบตรงตัวปิกาจูครับ หนีบตรงลูกบอลไม่ขึ้นครับมันจะหล่น
รอครับ
อืม
ติดตัว
ระหว่างบอลกับปิกาจูแล้วพอเข้าไปมันจะเข้าใต้ปิกาจูขึ้น
อืม ค่ะ
ไม่มีละ
เกินงบแล้วไง
หมดละ
หมด
ถือว่าจบ
ให้เขาให้เขาเล่นต่อ โอเค
นะ
วันนี้
นี่อันนี้ผมปิดได้
วันนี้ นี่นะคะวันนี้ก็เป็นการมาจับครั้งแรก
เราเอาแค่งม
<laughs> ก็จับครั้งแรกนะคะวันนี้พี่ต่อยชนะไปนะเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวอืมแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเพลงจับที่ซีซั่นจะได้ง่ายกว่าตรงเนี้ย
ไม่เกี่ยวเหอะ
ไม่รู้รู้สึกว่าจับมาแล้วมันได้ง่ายไง
อันนี้มันงับนะแต่ว่ามันมันมันกดงับเองไม่ได้แต่มันจะงับตอน
เออ อืม
ตอนมันลงไปแล้วอะ
อืม คือแถวนี้คือแบบโอเคนะคนเหมือนเขาเป็นเป็นขาประจำมาเล่นแถวนี้กันอะแล้วมันก็จะแบบไม่เสียงดังไม่ได้วุ่นวาย ก็มาตามมาตามคำได้แวะแล้วสองทุ่มกว่า
เดี๋ยวไปแวะ แวะปะล่ะ แรกนี่ไปร้อยหนึ่งเราไปแวะนู่นให้แก้ตัวเดี๋ยวคุณจะหาว่าพี่โกงเอ้ยไม่เดี๋ยว
เออไม่ได้คิดว่าโกงเลยคือ
เดี๋ยวจะหาว่าพี่
ไม่คลิปหน้าดีกว่าคลิปหน้า
ก็ไปแวะหน่อยก็ได้มาแล้ว
เอออยากเล่นแต่ถือว่าวันนี้หมดน้อยนะเนี่ยหมดกันไปแบบไม่ถึงร้อยที่ต่อยได้แล้วอะเออเพราะว่ารอบที่แล้วเราไปเล่นกันอะห้าร้อยว่าตาย
ที่จริงอะพี่เหลือสี่สี่สิบ
ใช่ใช่
แต่ว่าพี่จับให้หมดไง
เอาโอเคเดี๋ยวไปตรงซีซั่นไม่รู้ปิดหรือยังสองทุ่มกว่าทางนั้นมันเสื้อผ้ามันน่าจะปิดแล้วไง
ก็ไม่ไม่แต่ว่าตู้อาจจะไม่ปิดไงเราแลกตังค์ไว้
ตู้ เออแลกไว้โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองไปเดินดูก่อนนะคะ วันนี้นะคะสรุปว่าพี่ต่อยชนะไปนะคะคือจับตุ๊กตาได้ก่อนลิกนะคะแล้วก็ยังมีเงินเหลือในการเล่นตู้ต่อไปด้วยแต่ว่านี่หมดตังค์แล้วยังไม่ได้สักตัวเลยนะคะก็ถือว่าวันนี้แพ้ไป ก็เราจะไปเลี้ยงพี่ต่อยนะคะ
ตอนแรกว่าจะไปซีซั่นต่อแต่มันดึกแหละ
อยากกินอะไร เออมันดึกแล้วนี่มันสองทุ่มครึ่งแล้วแล้วก็ร้านค้ามันปิดหลายร้านแล้วเราไม่อยากเดินไปมันไกลจากตรงโรบินสันไงก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวไว้รอบหน้านะเดี๋ยวจะแก้มือต่อนะคะจะไปเล่นตรงซีซั่นดีกว่าเออรู้สึกว่าตรงนั้นมันมันดี นะ
แล้วอะไรนะแล้วคุณบอกอะไรนะจะเลี้ยงอะไรนะ
ใช่เดี๋ยวจะเลี้ยงก็เดี๋ยวต้องดูว่าพี่ต่ออยากกินอะไรนะเพราะว่าเราเป็นคนแพ้เราก็ต้องเลี้ยง
กินอะไรดีวะ
โอเคนะคะเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะคะเราไว้เจอกันนะคะคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ